นี่ทุกคนสรุปเหตุการณ์เนี้ยมันเรียกว่าสงครามโลกได้หรือยังนะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เวลาพูดถึงสงครามโลกเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโอ้ยโลกเราเพิ่งจะมีสงครามโลกมาทั้งหมดสองครั้งเท่านั้นเองก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ และส่วนสงครามโลกครั้งอื่นๆเนี่ยมันยังไม่เคยมีมาก่อน บางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเหตุการณ์ตอนนี้เรียกว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่สามได้แล้วนะ อย่างไรก็ตามค่ะ คลิปวิดีโอวันนี้วิวไม่ได้จะมาพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน แต่วิวจะพูดถึงสงครามอีกสงครามนึงนะคะ ที่หลายๆคนบอกว่าไม่จริงโลกของเราเนี่ยไม่ได้เพิ่งมีสงครามโลกมาสองครั้งนะ แต่ก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันมีสงครามโลกอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ แต่เราเนี่ยดันไม่เรียกเขาว่าสงครามโลก เราเรียกเขาว่าสงครามเจ็ดปีนะคะ วันนี้วิวก็เลยคิดว่าเราหยิบเอาเรื่องสงครามเจ็ดปีมาคุยกันดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวฟังจบมาลองคอมเมนต์กันนะคะว่าคิดว่าอันนี้เรียกว่าสงครามโลกได้หรือยัง ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะเรียกอะไรสักอย่างว่าเป็นสงครามโลกเนี่ยเราจะต้องรู้สึกว่านี่มันเป็นสงครามครั้งใหญ่มากนะไม่ใช่ประเทศหนึ่งประเทศสองประเทศตีกันแต่มันต้องเป็นการตีกันแบบตีกันระดับโลกตีกันทั้งโลกเลยแล้วส่งผลกระทบเยอะมากทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับโลกนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะซึ่งต้องบอกว่าสงครามเจ็ดปีเนี่ยเป็นสงครามที่มันมีคนสำคัญในประวัติศาสตร์คนนึงค่ะเคยพูดเอาไว้ในสงครามโลกครั้งที่สองนะบอกว่าเฮ้ยนี่จริงๆแล้วโลกของเราเนี่ยเคยมีสงครามโลกมาก่อนแล้วฉันคิดว่าสงครามเจ็ดปีเนี่ยควรจะนับเป็นสงครามโลกได้แล้วนะคะคนคนนั้นก็คือวินสตันเชอร์ชิลค่ะที่เป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษในสมัยนั้นนะคะเขาน่าจะคิดประมาณว่าเพราะสงครามเจ็ดปีเนี่ยมันเป็นสงครามที่อาจจะดูเหมือนเริ่มที่ยุโรปเป็นสงครามที่ชาวยุโรปตีกันแต่จริงๆแล้วมันเป็นสงครามที่เกิดการตีกันข้ามทวีปขึ้นแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อประเทศนั้นประเทศนี้ทั่วโลกทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆนะคะดังนั้นเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องสงครามนี้กันดีกว่าค่ะว่ามันจะเหมือนกับที่เชอร์ชิลบอกไว้หรือเปล่านะคะถ้าเราจะพูดถึงสงครามเจ็ดปีเนี่ยเราเริ่มที่สงครามเจ็ดปีเลยไม่ได้ค่ะแต่เราต้องย้อนกลับไปเล่าถึงอีกหนึ่งสงครามก่อนเห็นไหมมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันมีแบบสงครามพ่วงสงครามแล้วพ่วงสงครามไปอีกทีอะคือมันเป็นซีรีส์ออฟสงครามมากมายที่รวมตัวกันแล้วก่อให้เกิดความขัดแย้งแล้วจนมาเกิดเป็นสงครามเจ็ดปีอะทุกคนเริ่มจากสงครามแรกนะคะคือสงครามที่ชื่อว่าสงครามสืบราชบัลลังก์ออสเตรียค่ะคือออสเตรียเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในยุโรปใช่ไหมทีเนี้ยออสเตรียเขาก็สืบราชสมบัติอะไรกันมาปกติค่ะปรากฏว่าในช่วงเวลาที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยนะมันเป็นช่วงเวลาของจักรพรรดิชาลส์ที่หกแห่งออสเตรียหรือว่าแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะคะในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ค่ะปรากฏว่าพระเจ้าชาลส์ที่หกเนี่ยสวรรคตนะคะพอสวรรคตเสร็จปกติมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมมันก็ควรจะเลื่อนรัชทายาทเนี่ยขึ้นมาปกครองต่อประเด็นก็คือพระเจ้าชาลส์ที่หกไม่มีลูกชายค่ะมีแต่ลูกสาวนะคะชื่อว่าพระนางมาเรียเทเรซามันก็เกิดปัญหาแหละคือกฎของอาณาจักรเนี่ยมันไม่ได้มีบอกไว้ว่าให้ผู้หญิงขึ้นครองราชย์ได้ดังนั้นทุกคนก็เริ่มวุ่นวายแล้วว่าอ้าวทำยังไงดีอะเราเลื่อนไปดูทายาทคนอื่นไหม ย้อนไปดูย้อนไปดูก็พบว่าอ้าวพี่ชายของพระเจ้าชาลส์ที่หกเนี่ยที่เคยเป็นจักรพรรดิมาก่อนก็ไม่มีลูกชายเหมือนกันมีแต่ลูกสาวเหลืออยู่เหมือนกันย้อนไปย้อนมามีแต่ทายาทผู้หญิงทำยังไงดีนะดังนั้นเขาก็เลยคิดกันว่าหรือถ้าเราอยากได้เชื้อสายที่ใกล้ชิดมากๆไม่อยากไปคว้าใครที่เป็นญาติไกลๆมาเนี่ยเราเปลี่ยนกฎไหมเอาเป็นว่าให้ลูกสาวเนี่ยสามารถขึ้นครองราชย์ได้ซึ่งพอบอกว่าเปลี่ยนกฎก็โอเคดีลกันมันก็มีความวุ่นวายตอนนั้นแหละว่าอ้าวแล้วจะให้เป็นผู้หญิงคนไหนดีล่ะระหว่างพระนางมาเรียเทเรซาที่เป็นลูกของจักรพรรดิที่เพิ่งสวรรคตไปหรือจะต้องย้อนไปลูกสาวของจักรพรรดิองค์ก่อนล่ะในเมื่ออันนั้นคือพี่สาวคนโตของตระกูลตอนนั้นที่ถูกตัดออกเพราะว่าเป็นผู้หญิงเขาก็ควรจะมีสิทธิ์ไหมอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่ามีการเถียงๆกันนิดนึงแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไปจบที่ว่าให้พระนางมาเรียเทเรซาเนี่ยได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีแห่งออสเตรียนะคะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในจักรวรรดิเขาก็ตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วใช่ปะแต่มันไม่จบค่ะเพราะว่าใกล้ๆกับจักรวรรดิออสเตรียเนี่ยมันมีอีกจักรวรรดิหนึ่งก็คือปรัสเซียนะคะปรัสเซียเนี่ยไม่ชอบออสเตรียอยู่แล้วค่ะรู้สึกว่าเอาไอ้นี่มันแบบอยู่ใกล้ฉันแล้วมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฉันไม่อยากให้มันเติบโตแบบนี้เลยฉันอยากจะขัดแข้งขัดขามันซึ่งฉันพยายามหาเรื่องมันมาตลอดแต่ฉันหาประเด็นไม่ได้ตอนนี้ฉันมีประเด็นแล้วก็คือมันน่ะไปเปลี่ยนกฎการสืบราชบัลลังก์ดังนั้นปรัสเซียก็มาเลยนะคะบอกว่าฉันจะหาเรื่องแกฉันจะหาเรื่องเรื่องอะไรก็ได้ฉันขอหาเรื่องเรื่องนี้แล้วกันว่าแกไม่มีสิทธิ์สืบราชบัลลังก์แบบนี้แกไม่มีสิทธิ์ให้ผู้หญิงขึ้นมาปกครองถ้าสมมติว่าหาใครมาปกครองไม่ได้แบบเนี้ยฉันปกครองให้เอาไหมแล้วยังไม่พอนะคะปรัสเซียไม่ได้มาคนเดียวค่ะปรัสเซียมองว่าถ้าฉันมาคนเดียวมันก็อาจจะดูแบบว่าเหมือนไปหาเรื่องนิดนึงฉันต้องหาพวกเพิ่มดังนั้นปรัสเซียก็เลยไปดิวกับฝรั่งเศสบอกว่าฝรั่งเศสฝรั่งเศสได้ข่าวว่าเธอก็ไม่ชอบออสเตรียเหมือนกันหรอเธอมาช่วย back up ฉันหน่อยได้ไหมมาเป็นพวกฉันหน่อยเพื่อบอกออสเตรียว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้ปรากฏว่าฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่ชอบออสเตรียอยู่แล้วนะคะดังนั้นฝรั่งเศสก็เลยบอกว่าโอเคดิวฉันเอาด้วยฉันเข้าร่วมกับเธอนะปรัสเซียเราสองคนมารุมยำออสเตรียกันเถอะซึ่งมันก็ดูเหมือนแบบออสเตรียก็น่าจะเสียเปรียบแล้วใช่ไหมแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแต่มันไม่จบแบบนั้นค่ะเพราะว่าฝรั่งเศสเองเนี่ยก็มีศัตรูของตัวเองเหมือนกันนะคะคือในยุโรปเนี่ยเขาตีกันวุ่นวายทุกคนมีคนที่ตัวเองเกลียดมีผลประโยชน์ขัดกันมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดคนที่เกลียดฝรั่งเศสแล้วเกลียดมาตลอดประวัติศาสตร์เลยเนี่ยก็คืออังกฤษนั่นเองค่ะอังกฤษเห็นว่าฝรั่งเศสไปเข้ากับรัสเซียอังกฤษก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ออสเตรียศัตรูของศัตรูคือมิตรดังนั้นเธอเกลียดกับฝรั่งเศสตอนนี้งั้นฉันขอไปช่วยเธอแล้วกันอังกฤษก็เลยไปเข้ากับออสเตรียนะคะสุดท้ายตอนนี้มันก็เลยเหมือนแบ่งกันเป็นสองฝั่งใช่ไหมสี่ประเทศนี้ตีกันนัวกันไปนะคะนัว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 กันอยู่ทั้งหมดแปดปีด้วยกันค่ะปรากฏว่าฝั่งออสเตรียเนี่ยแพ้นะคะสุดท้ายออสเตรียก็เลยจำเป็นจะต้องยอมไปทำสนธิสัญญากับปรัสเซียค่ะปรัสเซียบอกว่าฉันจะอนุญาตให้พระนางมาเรียเทเรซาเป็นจักรพรรดินีของเธอก็ได้นะซึ่งจริงๆก็คือประเทศเขาไม่เกี่ยวกับตัวเองเลยนะแต่บอกว่าฉันจะอนุญาตก็ได้นะแต่เธอต้องเอาดินแดนบางส่วนมาให้ฉันซึ่งออสเตรียด้วยความที่แพ้ก็เลยต้องยอมเซ็นไปนะคะแล้วพระนางมาเรียเทเรซาก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีค่ะซึ่งพระนางมาเรียเทเรซาเนี่ยก็เก็บความไม่พอใจอันนี้เอาไว้แล้วเดี๋ยวมันจะไปปะทุกลายเป็นสงครามเจ็ดปีทีหลังนะคะแต่เรา save สงครามสืบราชสมบัติออสเตรียที่เพิ่งจบไปตรงนี้เอาไว้ก่อนแล้วข้ามมาที่อีกคู่หนึ่งเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยไม่ถูกกันใช่ไหมคะจริงๆแล้วเรื่องของสงครามเจ็ดปีเนี่ยมันเป็นเรื่องของอังกฤษกับฝรั่งเศสตีกันค่ะแต่อังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่ได้ตีกันเองเขาจะมีแบบ series of พันธมิตรของเขาที่อังกฤษก็จะไปรวบพันธมิตรของตัวเองมาฝรั่งเศสก็จะไปรวบพันธมิตรของตัวเองมา แล้วก็เอามาตีกันนะคะ ซึ่งถามว่าพันธมิตรมันเป็นชุดเดิมกับสงครามสืบราชบัลลังก์ออสเตรียไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ เพราะว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยด้วยผลประโยชน์ด้วยอะไรต่างๆ มันก็มีการย้ายฝั่งกันไปย้ายฝั่งกันมาหลังจากจบสงครามสืบราชสมบัติออสเตรียไปเนี่ยอังกฤษกับฝรั่งเศสถึงสงครามจะจบแต่สองคนนี้ไม่ได้หายเกลียดกันนะคะสองฝั่งนี้ยังเกลียดกันเหมือนเดิมเพราะว่าเขาแย่งกันล่าอาณานิคมค่ะสองชาตินี้ก็แข่งกันออกไปล่าอาณานิคมใช่ไหมอันนี้ฉันก็อยากได้อันนั้นเธอก็อยากได้ก็ตีกันไปตีกันมาพอจบสงครามสืบราชบัลลังก์ออสเตรียไปเนี่ยนะคะอังกฤษรู้สึกค่ะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้การละช่วงนี้แค่แข่งกันอย่างเดียวไม่พอถ้าฉันอยากเอาชนะฝรั่งเศสเนี่ยนะฉันจะต้องไปสร้างอิทธิพลในดินแดนที่แบบเป็นอาณานิคมถ้าสมมุติว่าฉันได้ดินแดนใหม่ไปเยอะๆเนี่ยฝรั่งเศสจะต้องแพ้ฉันแน่ๆเลยมองไปมองมานะคะก็ไปเจอกับอเมริกาเหนือค่ะที่ตอนนั้นเนี่ยเอาจริงๆเราจะคุ้นกับภาพว่าอเมริกาเหนือประเทศอเมริกาปัจจุบันเนี่ยเป็นอาณานิคมของอังกฤษใช่ไหมแต่สมัยนั้นยังไม่ใช่นะคะฝรั่งเศสนี่ก็เข้าไปยึดเหมือนกันคือทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสไปปักธงที่อเมริกาเหนือค่ะทีนี้อังกฤษก็พยายามจะแผ่ขยายอำนาจตัวเองในอเมริกาเหนือมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆกะว่าถ้าฉันมีอำนาจตรงนั้นฝรั่งเศสจะได้แพ้ฉันซึ่งแน่นอนว่าฝรั่งเศสก็ไม่ยอมฝรั่งเศสก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะตรงนี้ฉันก็ยึดอยู่เหมือนกันปักธงเลยนี่คือดินแดนของฝรั่งเศสและแน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายก็ไม่ยอมกันค่ะสุดท้ายมันก็เลยเกิดเป็นสงครามอีกครั้งหนึ่งนะคะชื่อว่าสงครามฝรั่งเศสและอินเดียนแดงค่ะ <laughs> ฟังแบบนี้อาจจะงงๆนิดนึงว่าอินเดียนแดงหรือว่า Native America เนี่ยเกี่ยวอะไรด้วยนะคะเรื่องของเรื่องคือตอนที่ทั้งสองฝ่ายไปตีกันในอเมริกาเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็มีความพยายามจะไปเอาชนพื้นเมืองหรือว่า Native America ตรงนั้นน่ะเอามาเป็นทหารของตัวเองเอามาช่วยกันโจมตีนะคะเพราะว่าเชี่ยวชาญด้านพื้นที่ไงซึ่งฝรั่งเศสได้เปรียบค่ะเพราะว่าชนพื้นเมืองในบริเวณที่ฝรั่งเศสยึดอยู่เป็นผู้ที่แบบเชี่ยวชาญด้านพื้นที่มากกว่าแถมยังมีแบบเทคนิคการซุ่มโจมตีอะไรอีกอยู่ดังนั้นฝรั่งเศสก็คิดแล้วว่าอ่าอาณานิคมทั้งสิบสามแห่งในอเมริกาเหนือของอังกฤษเนี่ยเดี๋ยวฉันรวบหมดแน่ๆนะคะแต่ว่าเรื่องมันก็มาพลิกในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ค่ะเพราะว่าอังกฤษกับรัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรกันเนี่ยนะเขามีการเปลี่ยนรูปแบบกองทัพค่ะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะฝรั่งเศสเหมือนจะแบบยำอังกฤษอยู่ฝั่งเดียวเลยใช่ปะอังกฤษก็เลยแบบโอ้ฉันทำยังไงดีดังนั้นเนี่ยนะคะในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ค่ะรัฐบาลของอังกฤษเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเปลี่ยนและเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาแล้วเราต้องเปลี่ยนนโยบายการรบแล้วรบแบบเดิมเนี่ยไม่รอดเขาก็เลยใช้วิธีว่าไปโจมตีพวกเรือสินค้าของฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ไปยึดป้อมฝรั่งเศสในอเมริกาค่ะเรียกได้ว่าเป็นการค่อยๆตัดกำลังตัดกำลังตัดกำลังมันก็เลยเหมือนกับว่าอังกฤษเนี่ยลุกขึ้นมาแบบเฮ้ยฉันจะสู้จริงๆแล้วนะดังนั้นเนี่ยนะคะจากที่ผ่านมาเหมือนโดนยำฝ่ายเดียวพออังกฤษลุกขึ้นมาสู้หลายๆคนเขาก็เลยบอกว่าฝรั่งเศสก็เลยต้องเอาจริงบ้างและนี่นะคะก็คือจุดที่หลายๆคนจะบอกว่าตรงนี้แหละคือจุดเริ่มสงครามเจ็ดปีของจริงนะคะเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองฝั่งลุกขึ้นมาประกาศแบบชัดเจนแล้วว่าฉันเกลียดแกแล้วฉันก็จะรบกับแกซึ่งมันไม่ใช่แค่นั้นนะเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยนะคะพอเห็นว่าอังกฤษเอาจริงอะไรเอาจริงละฝรั่งเศสก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มน่ากลัวแล้วฉันเริ่มจะต้องหาพันธมิตรเพิ่มแล้วเขาก็มองไปในยุโรปค่ะแล้วเขาก็ไปเห็นว่าอุ้ยสเปนกับอังกฤษเนี่ยเกลียดกันมาแต่ไหนแต่ไรนะในประวัติศาสตร์ก็มีเหตุการณ์อะไรที่แบบแย่งกันนู่นนี่นั่นกองทัพเรือปะทะกันฝรั่งเศสก็เลยไปดึงสเปนมาบอกว่ามารุมยำอังกฤษกันไหมจ๊ะซึ่งสเปนนี่ก็เกลียดอังกฤษอยู่แล้วก็เลยเอาด้วยค่ะพอสเปนเข้ากับฝรั่งเศสปุ๊บอ่ะอังกฤษก็ต้องหาพวกเหมือนกันใช่ปะทีเนี้ยเรื่องมันจะเริ่มวุ่นวายตรงนี้นี่แหละค่ะเพราะว่า จำตอนสงครามสืบราชสมบัติออสเตรียได้ไหมว่าออสเตรียอยู่กับอังกฤษในขณะที่ปรัสเซียเนี่ยอยู่กับฝรั่งเศสใช่ปะแต่การเป็นพันธมิตรกันตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้ love love กันขนาดนั้นทีเนี้ย move มาที่ตอนที่แบบเริ่มสงคราม เจ็ด ปีแล้วอะ pause เรื่องอังกฤษฝรั่งเศสก่อนนะกลับไปที่ออสเตรียกับปรัสเซียออสเตรียเนี่ยยังแค้นปรัสเซียอยู่ว่าเฮ้ยแกแกมาแบบแย่งดินแดนฉันไปได้ยังไงประเด็นก็คือออสเตรียเขาไปรู้มาว่าถึงคราวที่แล้วฝรั่งเศสกับปรัสเซียเนี่ยจะเป็นพันธมิตรกันนะคะแต่มันมีบางคนในราชสำนักฝรั่งเศสที่ไม่ชอบจักรพรรดิของปรัสเซียค่ะดังนั้นออสเตรียเนี่ยก็เลยไปดีลกับฝรั่งเศสเลยบอกว่านี่นี่นี่เรามาจับมือกันเล่นงานปรัสเซียดีกว่าถ้าสมมติว่าสำเร็จเนี่ยนะฉันก็ได้ที่ดินของฉันคืนส่วนเธอเนี่ยก็ได้จัดการจักรพรรดิของปรัสเซียคนนั้นที่เธอไม่ชอบซึ่งพอมันมีดีลนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอังกฤษก็ไปได้ยินข่าวดีลนี้มาค่ะอังกฤษก็แบบอ้าวออสเตรียที่เคยเป็นพันธมิตรกับฉันอยู่ดีๆไปดีลกับฝรั่งเศสแล้วเดี๋ยวออสเตรียมันจะมาหักหลังฉันคืนอีกทีไหมไม่ได้การและฉันจะต้องไปหาพันธมิตรใหม่อีกสักประเทศหนึ่งแล้วถามว่าอังกฤษจะไปดีลกับใครอังกฤษก็ต้องไปดีลกับปรัสเซียนั่นเองค่ะอังกฤษก็ไปหาปรัสเซียเลยแล้วก็บอกว่านี่คราวที่แล้วถึงเราจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกันนะแต่เธอรู้ไหมว่าตอนนี้ออสเตรียมันไปดีลกับฝรั่งเศสแล้วดังนั้นในเมื่อศัตรูของเธอมันไปรวมตัวกันหมดแล้วเนี่ยเธอมาดีลกับฉันดีกว่าปรัสเซียก็เลยย้ายมาเข้ากับฝั่งอังกฤษซะอย่างนั้นเลยค่ะแล้วทีเนี้ยพอมันเริ่มมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเกิดขึ้นเนี่ยนะคะในยุโรปมันก็แบบวุ่นวายขึ้นมาทันทีค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีผลประโยชน์ของตัวเองมีบุญคุณมีความแค้นมีอะไรกันดังนั้นแต่ละประเทศก็เลือกเลยว่าอ่ะละฉันจะเข้ากับฝั่งไหนดีเริ่มจากรัสเซียไม่ชอบรัสเซียค่ะรู้สึกว่ารัสเซียเนี่ยมันชักจะกร่างเกินไปแล้วนะแถมมันอยู่ใกล้ฉันด้วยเกิดสมมติมันชนะสงครามมันใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะมากระทบฉันรัสเซียก็เลยไปเข้ากับฝั่งฝรั่งเศสนะคะส่วนฝั่งรัสเซียที่กำลังแบบตัดสินใจไม่ตัดสินใจเนี่ยพออังกฤษไปเข้ากับออสเตรียชัดเจนรัสเซียก็เลยอ่ะงั้นฉันเข้ากับฝั่งอังกฤษแล้วกันส่วนเยอรมันเองเนี่ยนะคะบางรัฐในเยอรมันเนี่ยตอนนั้นมันเป็นญาติญาติกันหมดไงแบบว่าราชวงศ์ของอังกฤษตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นราชวงศ์ที่มาจากฝั่งเยอรมันใช่ไหมเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปว่ากษัตริย์อังกฤษยุคโบราณเขาอยู่ราชวงศ์ฮันโนเวอร์ฟังชื่อก็รู้แล้วเยอรมันมากกษัตริย์อังกฤษเนี่ยแทบจะพูดเยอรมันแทบจะไม่พูดอังกฤษอ่ะเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อราชวงศ์มาเป็นภาษาอังกฤษเมื่อตอนแบบสงครามโลกครั้งที่สองตอนเกลียดฮิตเลอร์ตอนอะไรเองอ่ะดังนั้นในเมื่อเขาเป็นญาติกันบางรัฐในเยอรมันก็เลยไปเข้ากับฝั่งอังกฤษค่ะแปลว่าถ้าเราลองทำผังแบ่งฝ่ายตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าฝั่งอังกฤษเนี่ยมีพันธมิตรก็คือปรัสเซียกับเยอรมันนะคะในขณะที่ฝั่งฝรั่งเศสก็จะมีออสเตรียสเปนแล้วก็รัสเซียนั่นเองค่ะพูดง่ายๆก็คือตอนนี้สงครามมันไม่ใช่แค่อังกฤษกับฝรั่งเศสที่ไปตีกันแย่งอาณานิคมในอเมริกาแล้วนะแต่มันเริ่มเป็นสงครามในยุโรปและเริ่มมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันจริงจังค่ะทีนี้มันก็ควรจะยังเป็นแค่สงครามยุโรปใช่ปะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่านี่คือยุคสมัยของการล่าอาณานิคมมันคือช่วงที่ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยไปยุ่งกับประเทศต่างๆในโลกเต็มไปหมดนะคะดังนั้นมันก็เลยเกิดเป็นเหมือนแบบสงครามข้ามทวีปขึ้นลามไปยังที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางแอฟริกาทางอินเดียหรือว่าลามมาจนถึงแบบฟิลิปปินส์เลยทีเดียวอ่ะคืออย่างในอินเดียเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงเวลาแบบท้ายๆของราชวงศ์โมกุลและเป็นช่วงที่อังกฤษพยายามจะเข้ามาแล้วก็ไปดิวกับมหาราชาตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็บอกว่านี่เรามาดิวกันแล้วมาล้มราชวงศ์โมกุลกันเถอะเป็นใหญ่ขึ้นมาเองเลยอย่าไปสนใจราชวงศ์โมกุลนะคะ ซึ่งฝั่งราชวงศ์โมกุลเองก็ต้องพยายามแบบว่าเฮ้ยไม่ได้อังกฤษเธอจะมายุ่งกับฉันแบบนี้ไม่ได้ฉันจะต้องมีอำนาจอยู่เหมือนเดิมราชวงศ์โมกุลก็เลยเหมือนแบบไปดิวกับฝรั่งเศสไปเข้ากับฝรั่งเศสค่ะดังนั้นฝรั่งเศสก็เลยมีโอกาสเข้าไปสนับสนุนราชวงศ์โมกุลให้สู้กับอังกฤษโดยที่ฝรั่งเศสก็มีวงเล็บในใจเหมือนกันประมาณว่าฉันอยากยึดอินเดียฉันอยากได้อินเดียเป็นของฉันมากๆเลยนะซึ่งก็อย่างที่เราเห็นกันในประวัติศาสตร์ค่ะว่าการสู้กันครั้งนั้นเนี่ยฝรั่งเศสกับราชวงศ์โมกุลแพ้ใช่ไหมดังนั้นสุดท้ายอังกฤษก็เลยสามารถยึดอินเดียเป็นอาณานิคมได้แบบทั้งก้อนไปเลยนะคะอันนี้ตัวอย่างแค่จุดเดียวนะไม่รวมกับประเทศอื่นๆที่เป็นอาณานิคมของประเทศนั้นของประเทศนี้อย่างฟิลิปปินส์ก็เป็นอาณานิคมของสเปนของอะไรอย่างเงี้ยประเทศแม่ใครที่เข้าร่วมสงครามประเทศที่แบบเป็นอาณานิคมก็ต้องเข้าร่วมสงครามไปด้วยใช่ไหมคะสุดท้ายมันก็เลยแบบตีกันนัวเละตีกันไปตีกันมาตีกันอยู่ได้ประมาณเจ็ดปีค่ะทุกคนหรือเอาจริงๆถ้านับก่อนหน้านั้นมันก็เกินไปอีกแล้วแหละแต่เขาเรียกสงครามเจ็ดปีงั้นเอาไปว่าตีกันนัวเจ็ดปีแล้วกันสุดท้ายเนี่ยนะคะตีกันอยู่เจ็ดปีปรากฏว่าแต่ละประเทศก็เริ่มไม่ไหวและออสเตรียก็แบบโอ้โหตีกันมานานแล้วนะเจ็ดปีนี่ยังไม่รวมที่ก่อนหน้านั้นมีการตีกันมาก่อนอีกอะออสเตรียบอกประเทศฉันเริ่มอ่อนแอและผู้นำฉันก็ไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นส่วนรัสเซียที่เป็นพันธมิตรกับออสเตรียแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีค่ะเริ่มแบบว่าเอ้ยไม่อยากจะช่วยเหลือแล้วอะเพราะว่าประมุขของรัสเซียตอนนั้นหันไปชอบผู้นำปรัสเซียค่ะคือเหมือนกับเป็นความชื่นชอบส่วนตัวก็เลยไปสนับสนุนปรัสเซียแทนนะคะอ้าวไปสนับสนุนฝั่งตรงข้ามซะอย่างนั้นสุดท้ายนะคะสงครามมันก็จบลงที่ออสเตรียกับฝรั่งเศสเนี่ยแพ้ให้กับฝั่งอังกฤษค่ะออสเตรียนี่คือแพ้ซ้ำสองไปเลยนะแล้วก็ต้องเซ็นสนธิสัญญาขึ้นมานะคะที่ชื่อว่าสนธิสัญญาปารีสปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะซึ่งในสนธิสัญญาเนี่ยนะก็จะระบุเลยบอกว่าฝรั่งเศสกับชาติพันธมิตรเนี่ยต้องคืนดินแดนอาณานิคมที่ยึดมาให้กับอังกฤษทำให้อังกฤษเนี่ยนะคะสามารถครอบครองอเมริกาเหนือได้ทั้งหมดทั้งหมดเลยค่ะและบอกเลยว่าสงครามเจ็ดปีครั้งนี้มันฟังดูอาจจะเป็นเหมือนกับการตีกันเองในฝั่งยุโรปหรืออะไรนะคะแต่อย่างที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่พื้นที่ค่ะที่มันแผ่ขยายไปทั่วโลกนะแต่ผลกระทบเนี่ยมันก็กระทบและทำให้เกิดอีเวนต์สำคัญสำคัญของโลกเต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่อังกฤษชนะฝรั่งเศสในครั้งนั้นน่ะก็เลยทำให้อังกฤษเนี่ยได้อาณานิคมมาเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางอเมริกาเหนือทางแอฟริกาทางอินเดียทางนู่นทางนี่จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยอังกฤษได้รับฉายาว่าเป็นดินแดนที่พระอาทิตย์ไม่ตกดินก็เพราะว่าสงครามเจ็ดปีครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะอันนี้คือเรื่องแรกนี่ยังไม่นับอันในอินเดียก็อย่างที่บอกเลยว่าอังกฤษก็สามารถยึดอินเดียได้แบบไปล้มราชวงศ์โมกุลไปอะไรในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะก็เพราะว่าผลจากสงครามเจ็ดปีและยังไม่พอค่ะการที่อังกฤษไปยึดดินแดนอเมริกาเหนือได้เนี่ยนะมันก็ทำให้อังกฤษเนี่ยไปกดขี่พวกดินแดนในอาณานิคมอะไรต่างๆแล้วก็นำไปสู่การปฏิวัติอเมริกาทำให้เกิดประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นนะคะดังนั้นต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในยุโรปเคยตีกันมาก่อนนานแสนนานแล้วแหละแต่สงครามเจ็ดปีเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกค่ะที่มีการตีกันแบบยิ่งใหญ่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วมันส่งผลกระทบไปกับดินแดนอื่นๆทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของอาณานิคมแล้วก็เรื่องของการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายจากอาณานิคมแล้วก็เจ้าอาณานิคมมาเข้าร่วมนี่แหละค่ะและนี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนบอกว่าเนี่ยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียกว่า The Great War หรือว่า World War One แบบที่เราเรียกนะแต่สงครามที่เป็นสงครามระดับโลกก็คือสงครามเจ็ดปีครั้งนี้ที่วิวเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะว่าแต่ทุกคนฟังจบแล้วคิดว่ายังไงบ้างคิดว่าระดับเนี้ยเรียกว่าสงครามโลกได้หรือยังถ้าคิดว่าได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จริงๆ เรื่องปฏิวัติอเมริกาหรือเรื่องการก่อตั้งประเทศอเมริกาเนี่ยนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจที่โอ้โหหยิบไปเล่าได้อีกเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวการปฏิวัติอเมริกาเอง หรือว่าตัวแบบจอร์จวอชิงตันที่เป็นประธานาธิบดีคนแรกอะไรนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจคอมเมนต์มาค่ะเดี๋ยวอนาคตอันใกล้วิวคิดว่าวิวหยิบมาเล่าให้ฟังดีกว่า วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ